อ่าเพราะจะมามาแจกปฏิทิน
ครับวันนี้ก็
เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะเท่าที่นับมา
นะ
โหหลายหลายปีแล้วฮะห้าหกปีแล้วฮะส่วนใหญ่จะแจกที่ช่องเจ็ดนะครับผมก็ปีนี้ต้องบอกว่ามีความพิเศษนะฮะก็ปฏิทินเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับผมก็
อ่า
พิเศษมากๆคือมันมีมันมีรอยปรุนะครับผมก็เวลาเดือนผ่านไปแล้วใครที่สามารถเอ้ยใครที่อยากจะเก็บรูปไว้ก็สามารถเอารูปเก็บใส่กรอบได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สามารถฉีกออกมาใส่กรอบเลยได้
ถูกต้องครับผม
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่พอสคะ
มีบรรยากาศ
คนเยอะเหมือนเดิมครับช่องเจ็ดครับคนเยอะเหมือนเดิมนะฮะอากาศอาจจะร้อนนิดหน่อยแต่ก็ทุกคนแบบว่าอึดมากทนมากนะครับผม
แฟนคลับเราก็ยังมากันเต็ม
ฮะฮะ
อ่า
อบอุ่นทุกปีครับวันนี้ฮะคนเยอะมากอืม
ค่ะพอฝากหน่อยค่ะเชิญชวนคนที่อยากได้ปฏิทิน
เชิญชวน เดี๋ยวยังมีหลาย
ครับผม
มีแจกอีกหลาย
ที่ที่จะไปแจก
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากเอ่อใครที่อยากได้ปฏิทินนะฮะก็มารับได้นะครับผมก็เดี๋ยวมีเขามีไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกนะฮะก็มีอีกหลายที่เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
เอาเรื่องค่ะเกาหลียังไง
ไป
ฮะ
ไปเกาหลีมาเป็นไง
กี่วัน กี่วัน
ไปเกาหลีไปเกาหลีโอ้โหไปหลายวันมากเลยปวดขามากเลย
เออ อืม
ไม่ต้องห่วงว่าจะอ้วนขึ้นนะครับเพราะว่าผม ผมมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ฮะมันเด้งขึ้นมาว่าคุณเดินวันละหมื่นแปดพันเก้าครับผมประมาณสิบสองโลเดินวันละสิบสองโลฮะ
เออ
ทริปนี้ยังไงคะตามใจเกสหรือว่าเราอยากไปเอง
ใช่ คลิปนี้ไม่มีเพื่อนผมเลย <laughs> มีแต่เพื่อนเพื่อนน้อง
อืม
ผู้หญิงหมดเลย <laughs> ผมก็ต้องเดินตามฮะเป็น เดินช้อปปิ้งครับผมอืม
อ่าเป็นเจ้าพ่อคนทุ่งเออ
ฮะ
ซางเฮโยไหมคะเฮโย
สลางเฮ <laughs> ดีครับสนุกดีสนุกดีเออ
คนแซวแบบหวานมากเกาหลีแบบโอ้
ครับนิดนึงนิดนึงบรรยากาศมันได้เข้าใจไหม
มันหนาวเลยใช่ไหมเลยต้องอยู่ใกล้ชิดกันเลยขนาด
มันหนาวมันหนาวถูกต้องครับผมอบอุ่นอบอุ่น
ชงเข้มมาก
<laughs> ชงแล้วเนี่ยเราอะ <laughs> อะไรนะ
เออโอป้าโอป้า
โอ้ไม่ขนาดนั้นนะครับอืม
คนแซวภาพหวานเยอะเลยทริปนี้พอ
<laughs> ผมลงไปสามรูปเอง
ของน้องก็ลง
เอาเหรอ
ไม่ได้หากันเหรอพอ
ฮะ
ไม่ได้แต่หากันเหรอ
แท็ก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 โอ้โหพูดอะไรเขินแล้วเนี่ย
เออ
ค่ะเป็นยังไงบ้างหวานไหมคะตอนที่เราอยู่กันสองคน
โอ้ยสนุกครับไปสนุกมากๆก็เหมือนเป็นทริปแบบทริป relax นะไปเดินช้อปปิ้งเที่ยวอย่างเดียวเที่ยวกิน
อากาศดี อากาศถึงใจเนอะ
มันหนาวหรือมันอุ่นคะที่นู่น
อากาศหนาวมากเพราะฉะนั้นต้องอยู่ใกล้กัน
เอ
เออ
อ ชอบนี่ตอนช็อปช็อปไปเยอะไหม
เอาเหรอ ฮะ
ช็อปไปเยอะไหมช็อปไปเยอะไหมพลอย
ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากครับผมส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะซื้อเยอะเครื่องสำอางไง
อ่า
ผมก็เดินไปจะซื้อก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
แบบเกรซเรารูดบัตรสนั่นเลยไหมคะ
ไม่ใช่รูดบัตรเขาซื้อเองครับ
อ่า
เขาซื้อเองอะไรฮะ
ซื้อ
เปล่าไม่ได้ช็อปให้เลย
อืม
วันเกิดด้วยเพิ่งเพิ่งผ่านวันเกิดน้องมา
เออเดี๋ยวมันจะอ่ามันเกิด
ฮะไม่บอกบอกทำไมอ่ะ
มันเกิด
เขาจัดใหญ่ให้เรา
<laughs> ผมจับตัวเองผูกโบไปอยู่ในห้อง
อ่า
ไม่ใช่ <laughs> ซื้อของขวัญได้ซื้อของขวัญได้
เขาจัดใหญ่ให้เรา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 คืนเขาขนาด
เขาจัดใหญ่เออ เราทำอะไร
ผม
ไหน
คืนมั่ง
ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็
อืม
หาของที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเอ
หาได้ยังคะตอนนี้กล่องที่น้องลง
ที่ได้ ในกล่องในกล่อง
อะไรนะในกล่องเหรอ
ในกล่องที่น้องลง
อ๋อในกล่องจะมีของที่น้องอยากได้อยู่ผมก็ไปหามาตั้งนานกว่าจะได้
มันคืออะไรพอ
อะไรอะไรอะไร
ไม่บอกบอกทำไม
บอก เออ
ฮะ
กระเป๋า
อ๋อกระเป๋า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 เออ
แบรนด์ดังแบรนด์ดัง
แบรนด์ดังแบรนด์ดังใช่ ไม่ มันไม่ได้แพงมากแต่ว่าเขาบอกเขาอยากได้มานานมากอะไรอย่างงี้เราก็เอ้ยนี่ นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะใบเนี้ยเออแอบถามอะแพงเนอะมีตังค์ซื้อหรอกเออ เออเออเออ
น้องเปิดมา
อ๋อเซอร์ไพรส์ฮะน้องแบบดีใจมากครับ
มีขโมยพรอะไรให้เขาบ้างครับพอ
ฮะ
ขโมยพรอะไรให้เขาบ้าง
ผมไม่มีอะไรมากค่ะอยู่ด้วยกันนานๆครับผม
งั้นของที่บอกว่าเราเป็นแบบสายเปย์เพราะหลังๆคนจับผิดว่าแบบเหมือนน้องเขาใช้ของแบรนด์เนมเยอะขึ้นเราเป็น
อ๋อไม่เขาเขาซื้ออยู่แล้วเขาซื้อของเขาเองอยู่แล้วของเราแค่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งในในน้อยๆครับผมไม่มีไม่มีไม่มี
เสียพอเสียพออะไรอย่างงี้ เราไม่ใช่สายเปย์ที่ว่าชี้แล้วเรารูดให้เลยไม่มี
อ๋อไม่ฮะ ผมให้ความรักมากกว่าให้สิ่งของครับ <laughs>
เพราะว่าเห็นชวนกันไปทำบุญมาด้วย
อ๋อไปเมื่อคืนครับเมื่อวานไปไปวัดหัวลำโพง
ช่วงนี้เข้าวัดบ่อย
เข้าวัดเข้าวาครับนิดหนึ่งอืมเดี๋ยวรถคว่ำอีกไม่ไหว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างช่วงนี้ได้สายทำบุญบ่อย
<laughs> ดีฮะ ทำบุญเยอะครับช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ทำบุญเยอะใช่เมื่อคืนก็ไป
ขอเรื่องความรักบ้างไหมคะไปด้วยกัน
อืม ผมขอเรื่องงานซะส่วนใหญ่ฮะ <laughs> ความรักดีอยู่แล้วนะฮะ
อ่าเรื่องงานบ้างเรื่องงานบ้างเป็นไงฮะตอนนี้โทษเสน่หาเกือบเมื่อกี้พี่บอกไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ถ่ายไปเยอะมากเลยฮะใกล้ on air แล้วผมเห็นเขาว่าน่าจะเร็วๆนี้นะฮะใกล้ on air แล้วใช่ฮะ
จูบสนั่นเหมือนกันน้อง
โอ้สนสนั่นมากไม่ฮะเราไม่ว่าไงมันเป็นงานครับผมอืมใช่แต่ว่าละครแบบว่า
เออ
สนุกจริงๆต้องดูนะฮะ
อืม
อืม
จากโทษเสน่หาแล้วมีเรื่องอะไรอีกพอสำหรับปีนี้ละคร
ปีนี้เหรอฮะสายโลหิตไม่แน่ว่าปีนี้หรือเปล่า <laughs> แต่สายโลหิตถ่ายแล้วฮะตอนนี้
แต่ที่เราที่เรารับไว้แล้ว
อะไรฮะ
คิวละครที่รับไปแล้วมีกี่เรื่อง
ที่ที่รับไปแล้วก็มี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 โซ่กับมีมีสายโลหิตเนี่ยนะฮะณณตอนนี้นะฮะใช่อีกอีกเรื่องยังไม่ confirm ยังไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
กี่เรื่องดีคะเรา
ปีนี้แหละฮะผมว่าคงโซ่ on เรื่องหนึ่งอะแต่เรื่องอื่นไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่า <laughs> นะฮะจะจะรีบถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับอืม
อืม โอเคพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์เข้ามาบ้างไหมฮะปีนี้
มีบ้าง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 
พอจะ comeback ไหมคะปีนี้พอ
ก็มีงาน
อะไรนะ
ปีที่ผ่านมาดูหายหายไป
<laughs> ส่วนใหญ่ผมจะหายไปเป็นปีๆอยู่แล้ว <laughs> ละครผมจะ on ติดกันสองเรื่อง ละครผมจะ on ติดกันสองเรื่องแล้วหายไปปีหนึ่ง <laughs> แล้วก็กลับมาสองเรื่องเออไม่เป็นไรอยู่นานครับ